Three three-minute rounds of active Muay Thai. Introducing first, fighting out of the blue corner, training Muay Lao Lan Chang Gym, with a fight record of forty-seven wins and seven losses, eighty-seven percent win rate. Representing Laos, Nong Beer! And introducing his opponent, fighting out of the red, training Silk Muay Thai, with a fight record of fifteen wins and five losses, seventy-five percent win rate. Representing Germany, Marvin
มาวิน
Dietrich!
ดิทริชจากเยอรมันครับ อะไร เอาอุ้ย โดนฮุกซ้ายนะครับน้องเบียร์ โอ้ยซ้ายอีกทีนึงครับหมัดซ้ายอันตรายครับ หมัดซ้ายอ่าขวา มียันไว้ด้วยครับ อ้าวลงครับ หลับเลยครับ หลับไปเลยครับ หลับไปเลยครับโอ้โห มาวิน ดิทริช หลับไปเลยครับหมัดเดียว หัวฟาดพื้นด้วย รับยังไงอยู่ใกล้เชือกด้วย ดูดูภาพช้าเลยนะ เอาทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่ เขาจะหัวลงไปก่อนว่ะกระแทกไปก่อน
Ladies and gentlemen, after fifty-three seconds in the first round, your referee has called a stop to this contest. Your winner, by way of knockout,
น้องเบียร์ เอาเปลี่ยนล่ามลาวแล้วอ่ะโอ้โห เอาใช่ใช่ใช่ ใช่
Nong Beer, congratulations. Wow, what an amazing debut, an amazing
โจไม่มาแล้วโจเซฟินน่ะ
finish. Was all that finish part of the game plan? Talk us through that.
วันนี้เราอยู่กับผู้ชนะของเรานะครับน้องเบียร์นะครับวันนี้เนี่ยเป็นการเปิดตัวครั้งแรกของน้องเบียร์และเป็นการชนะน็อกเอาท์ที่สวยงามมากอยากจะถามครับว่านี่เป็นสิ่งที่เขาวางแผนมาหรือเปล่าครับ
แม่นเป็นหมัดที่วางแผนไว้เพราะว่าเฮาเก่งในด้านฮุกศอกอยู่แล้วเนาะ เอาใส่กันเลยมื้อนี้ผมกันว่าเขาใส่กันเลยมื้อนี้
Yes, this is the initial plan because I am very good with my right hook. So today, this is what I want to show to you guys.
ครับผมใช่ครับนี่คือสิ่งที่เขาวางแผนมาครับเขารู้ว่าพลังหมัดของเขานั้นมีอย่างเหลือล้นครับเขาพร้อมที่จะเข้ามาแล้วก็ปิดศึกนี้ครับผม
คู่อินเตอร์ยังไม่คู่เอก
Were you surprised at all to get the fight done so quickly in round one?
คู่เอกคู่
อยากจะถามนะครับว่าตัวเขาเนี่ยรู้สึกแปลกใจไหมที่เขาสามารถชนะน็อกได้เร็วขนาดนี้ครับ
รู้สึกแบบตื่นเต้นหลายเนาะก่อนขึ้นเวทีก็กดดันตัวเองพอสมควรก็ดีใจหลายแต่เฮาเฮ็ดให้มันได้แล้วไปฝากชัยชนะไปฝากชาวลาวเฮา
Yes, I am very happy that I'm able to finish this uh, in the first round, and I am very happy that I get this victory and take it back home to the people of Laos.
ครับผมตัวของเขาเองนะครับเขารู้สึกดีใจอย่างมากครับที่สามารถชนะน็อกได้เร็วขนาดนี้และเขารู้สึกดีใจไปกว่านั้นอีกที่ยังเอาชัยชนะกลับไปสู่ประเทศลาวครับ
With a performance like that, there is something else that you could take back to your people in Laos, and that is a bonus of three hundred fifty thousand baht from Mister Chatri Sityodtong.
นอกจากชนะนะครับและยังนอกจากเอาชัยชนะกลับไปฝากคนลาวยังได้โบนัสกลับไปด้วยคุณชาติโบได้สามแสนห้าหมื่นบาท
อื่นก็ขอบใจบอสชาตรีเนาะที่ให้โบนัสน้องโอ้ก็ดีใจหลายที่ได้ได้โบนัสครั้งนี้แล้วน้องก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆให้ตัวเองเก่งคือรถถังไอดอลแม่นรถถัง
Thank you so much, Mister Chatri, for this bonus. I will use this money to develop myself, and in one day I want to be as good as Rodtang because he is my idol.
ครับผมตัวเขาเองนะครับเขาอยากจะเอาเงินตรงนี้อยากจะขอขอบคุณคุณชาตรีที่มอบโบนัสก้อนนี้ของเขาเขาอยากจะเอาเงินตรงนี้ครับผมกลับไปพัฒนาตัวเองให้กลับมาแกร่งกว่าเดิมและแกร่งแบบรถถังเลยครับ
Ladies and gentlemen, give it up for your winner, Nong Beer!